นี่เลยครับเพื่อนๆวันนี้เซียนเอกได้เป็นสีกันสนิมมานะครับสำหรับสีกันสนิมกระปุกเนี้ยทางเจ้าของร้านเขาบอกไว้ว่าเมื่อทาแล้วนะครับสีจะแห้งไวภายใน 5 นาที แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สีตัวเนี้ยสามารถติดทนนานถึง 20 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองทดลองใช้งานกันดีกว่าครับ ว่าจะจริงอย่างที่เจ้าของร้านเขาเคลมไว้หรือเปล่ามาครับ เดี๋ยวไปทากันเลย ตัวนี้ก็จะเป็น เหล็กนะครับที่ถูกเก็บไว้ตากแดดตากฝนมานานนะครับ เริ่มขึ้นสนิมแล้วเซียนเอกก็จะรีวิวแบบดิบๆเลยนะครับ ปกติจะต้องขัดสีออกก่อนนะขัดสนิมออกก่อนแล้วค่อยทา แต่วันเนี้ยเอาสีเนี้ยทาแบบนี้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเก็บพื้นผิวของวัสดุเลยไปเดี๋ยวทากันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เซียนเอกก็ทาสี ชิ้นงานตัวนี้นะครับโดยที่ไม่ขัดนะครับ ทารอบแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว สีตัวนี้นะครับ ไม่เหนียวไม่ข้นจนเกินไปนะครับ สามารถทานะครับง่ายสะดวกเลยทีเดียวก็รอบแรกทาไปใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอสีรอบแรกแห้งเดี๋ยวจะทาสีรอบที่ 2 ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับเซียนเอกแนะนำเลยครับสำหรับที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้ทากันสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุเหล็กหรือวัสดุต่างๆ ที่มันขึ้นสนิมได้นะครับ ทดลองใช้งานเปิดใจดูครับผม และสีตัวนี้เซียนเอกเซียนมิ้นก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของร้านใจดี ที่ส่งมาให้เซียนเอกเซียนมิ้นได้ทดลองใช้งานทาวัสดุที่ใช้ในฟาร์มปลากัดกันด้วยนะครับ